กันที่ภารกิจกองทัพไม่ทิ้งประชาชนครับไปเริ่มกันที่พันเอกเอกคงรัตนบุรีนะครับเลขาธิการกองพลทหารราบที่ ห้า พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็ไปให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้บริเวณรอบค่ายเทพสตรีศรีสุนทรที่ตำบลกะปางอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับท่านที่ได้รับความช่วยเหลือมีฐานะยากจนพิการทุพพลภาพตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับโดยท่านแรกก็คือคุณยายสินยอดแก้ววัย แปดสิบเจ็ด ปีนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงใส่ท่อช่วยหายใจมีอาการทางสมองฝ่อไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับอาศัยอยู่กับลูกสะใภ้โดยมีความต้องการอุปกรณ์ทำความสะอาดแผลและผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะครับอีกท่านหนึ่งก็คือคุณมนทาชุมวงศ์นะครับวัย ห้าสิบสอง ปีเป็นมะเร็งที่รังไข่นะครับก็เดินเหินด้วยความยากลำบากมีแม่วัยชราพี่สาวคอยดูแลซึ่งมีความต้องการถังออกซิเจนพร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นกับสองครอบครัวแล้วครับ